เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช มีพระปฐมบรมราชโองการแก่ประชาชนชาวไทย ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2493 ขณะเสด็จขึ้นประทับพระที่นั่งภัทรบิฐ ในพระที่นั่งไพศาลทักษิณ จากนั้นทรงหลั่งน้ำทักษิโณทก ตั้งพระราชสัตยาธิษฐานจะทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจโดยทศพิธราชธรรมจริยา ดังที่ได้ทรงประกาศพระราชโองการ ถือเป็นพระราชปณิธานแน่วแน่ในการเถลิงถวัลย์ราชสมบัติตั้งแต่นั้นสืบมา เพื่อน้อมระลึกถึงวันสำคัญนี้ พสกนิกรชาวไทยจึงได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม จัดงานพระราชพิธีฉลองพระเศวตฉัตร หรือเรียกว่าพระราชพิธีฉัตรมงคล ในวันที่ 5 พฤษภาคมของทุกปี ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ